สวัสดีค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นอ
ดีใจดีใจคุณหมอมาเบิ่งแล้วค่ะ ปุ่น ทักทายคุณหมอยัง
จ้ากัน
ถ่ายแล้ว
เออจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทักทายแบบไหน แบบเรียบร้อยหรือว่า
เรียบร้อยน่ารักน่ารัก
โอ้เรียบร้อยน่ารักน่ารักสวัสดีคุณหมอค่ะ
ครับ
ค่ะ ถามอาการเป็นยังไงบ้างแม่แม่เป็นห่วงอยากรู้
ก็ตามต้นก็ตอนนี้ก็ร่าเริงดีเนาะจากเหตุการณ์เมื่อวานใช่ไหม ตอนนี้อาการทั่วไปก็คือร่าเริงดีนะครับ อ่าตอบสนองอะไรดีทุกอย่างนะครับเหมือนเป็นเป็นปกตินั่นแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้สังเกตอาการก่อนในช่วงอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นี้นะครับ
จ้า จ้า
หนึ่งสัปดาห์นี้ว่ามีอาการผิดปกติอะไรไหมอย่างเช่นถ้ามีอาการเหมือนอย่างเช่นเชือกรัดที่คอนี้เนาะอาจจะมีการระคายเคืองที่คอ
อ่ะ
บ้านผมนั่งอยู่กับใบ
นะครับ ฉะนั้นก็คือต้องสังเกตในเรื่องของการอาการเจ็บคอหรือการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นหลังจาก
ขามเจ็บเล่า
หลังจากนี้
เขาเขาจะมีไอมีอะไรไหม
อ่าอาจจะมีอาจจะมีอาการขากให้เห็นสองก็คือพูด
ผมไม่ได้เอาออก
อ๋อ
ง่ายๆก็คือพอเขาเจ็บคอเนาะเวลาเขากินอาหารเนี่ยเขาจะกลืนไม่ค่อยได้อาจจะมีคายอาหารออกมาบ่อยขึ้น
จ้า อืม
นะครับหรือกินน้ำบ่อยนะครับเพื่อแบบลดอาการระคายเคืองเป็นพฤติกรรมของช้างเวลาเขามีอาการเจ็บคอเนาะ
จ้า
นะครับหรือมีอาการแบบเหมือนคล้ายๆกับไอ หรือมีอาการหรือมีน้ำ อ่าข้นๆไหลออกมาอะไรประมาณนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาการที่ก็จะเห็นก็หลักๆก็จะเป็นอาการ
อืม
คายอาหารซะเยอะนะครับหรือกลืนอาหารลำบาก ดังนั้นก็ต้องคอยสังเกตอาการในช่วงหนึ่งสัปดาห์เนาะ
จ้า จ้า
นะครับหนึ่งสัปดาห์นี้นะครับ แต่โดยโดยทั่วไปก็ร่าเริงดีไม่ซึม
ค่ะ
นะครับไม่ซึมไม่อะไร
อืม
ก็ให้สังเกตอาการก่อนนะครับแต่เบื้องต้นโอเคดี
เมื่อ เมื่อวานเขาบอกว่า ลิ้นเขียวหมด
อ๋อมันรัดไงมันรัดคอ
ตาเหลือกไงมันรัดคอขามันลอยเหมือนคน
มันรัดคอ อ่าแต่ด้วยความรัดไม่นานเนาะ
อืม จ้า
รัดแป๊บเดียวนะครับก็เลยไม่ได้เป็นอะไรมาก
ปุ่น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 
อาจจะได้ได้ปรับเชือกใหม่เนาะเชือกคอ่ใหม่ให้ใหม่
ทักทาย ใช
ครับเชือกรวม
เชือกหลวมเลย
จะจะทำใหม่
อ่า
เปลี่ยนใหม่หมดเลยหมดชุดเลย
อ่าเพราะ
แม่แม่บอกให้เอาไปทิ้งให้หมด
เพราะวันนี้ช้างเขาใหญ่ขึ้นเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใหญ่ขึ้นแล้วแข็งแรงอะไรเงี้ย
เพราะผมทำขยับขยายกว้างๆขึ้นอันนี้ก็ทำรวม
ไหนแหวนไหม
แม่ อันใหม่
ๆอันไหน
อันลา
ว่าที่
ใหญ่ขึ้นก็ต้องปรับอีก
ครับผม ครับผม
ใหญ่ขึ้นก็ต้อง
ใช่ค่ะ
เปรียวๆมา
ปรับอีก
แต่ว่าไม่ค่อยเปลืองเชือกนะ
อ่าดีแล้วครับ
เพราะเขาไม่ดื้อ
ถ้าช้างคู่ก็จะดื้อหน่อยมันจะแรงแล้วก็แล้วแต่เชือกแหละครับผมว่าตัวเมียตัวผู้แล้วแต่ตัวไหนมันทน
ใช่ใช่ครับ แต่ก็แค่แต่อันนี้ให้สังเกตอาการเนาะนะครับไม่ได้
จ้า
นี่
ต้องจ่ายยาอะไรหรือกินยาอะไรนะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากๆครับ
ขอบคุณค่ะผลผู้ช่วย
ครับ
คนรอ ไปจังไดให้หน้า
เอาไป
ในหน้าก็
น้ำมีบ่
น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับข้าวกำลังงาม
เออ เออแต่กี้
กินนมกินนม
รอ
คือว่าอัน
รอแตกกอ
แต่กี้คือว่าอันหาน้ำใส่อันนาอยู่
ก่อนก่อนหน้านี้แล้งครับต้องได้แบบไปสูบน้ำในคลองใส่แต่ตอนนี้โอเคแล้วครับ
เออ ปีนี้คาดว่าสิท่วมบ่
บ่ท่วมดอก
โอ้โหไม่รู้เลยครับท่วมหรือไม่ท่วมปีนี้
อืม ลักกี้มาหา มาหาหัวหน้าเจ้าของเก่าแน่
ลักกี้ จำไม่ได้เลย
อุ๊ย นอนกระดิกหางแดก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 อยู่พุ่น อืม
อ่ะจำกับตกใจ
ไหน
ลักกี้
คุณหมอลองสิ เออ
ลักกี้ ลักกี้
กระดิกหางอยู่
ลักกี้
อืม
ลักกี้
อืม
ได้นะ
อ้าว มัน มัน มันหูกางนะ <laughs>
อันนี้มัน
จำไม่ได้
อย่านะ
มัน มัน
มันหูกางแล้วนะ
มันแบบว่ามันไม่ได้เทน้ำเลยเรามันสัมผัสงาน
อืม
คนไหน
เฮ้ เฮ้ คุณหมอมาดูอาการแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าต้องรอดูอาการเบื้องต้นไปอีกสัก
โอ้ย อืมคนเก่งคน
ระยะหนึ่งนะคะ
โอ้มาเยอะมาเยอะขวัญเอ้ยขวัญ
ดูว่า น้องจะมีอาการ ไอ จามบอนะคะเก็บคอ
พี่กาแฟ พี่กาแฟมาหาน้องเร็ว
อืมแต่ว่าก็กิน
กาแฟเอ้
หญ้ากินผลไม้ได้ดีนะคะ
ย กาแฟ
มาหามา
มาเร็ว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 
บ่คายนะคะ
ตีตี
มาโอ้น้องหน่อยเร็ว
เนาะ กาแฟแหม
โอ้
โอ
มาพี่มาพี่กาแฟ้มา
ย
มาเนี่ย
เราไปนอนหยังอยู่นานก็ไปให้น้องจับเนี่ยเป็นหยัง
โอ้ยตอนนี้ต้นเนาะอืมคนเก่งคนเก่งแต่
อืม
มามามา
เบิ่ง
เอออัน
อ้วนให้เขา
เฮ้ยคนเก่งคนเก่งคนเก่ง
นั้นนั่น นั่น เห็นแม่แหม่มเห็นแม่แหม่มไปจับ
อีหล่าคนเก่ง โอ้ย อีหล่าคนเก่งคนเก่ง
อืม เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เอาหัวสุกเอา
อืมอ่อนอ่อนโอ้
อืม
ไปอาบน้ำรถละเล็กหน่อย
ย
อืม
พี่กาแฟ เฮ้ยเป็นตาสั่งเนาะ
อืม
ตอนนี้ต้นเนาะได้ยินแล้วใจใจอะแม่
วน วน
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วนน้ำกับพี่กาแฟกัน
ต้องเบิ่งเป่านะบ่
เฮ้ย
มีคนเป่าบ่
บ่
บ่ต้องเป่านะ
เอาไปอย่างดอกเพราะว่าสร้างไม่ได้ซึม
เออร่าเริงอยู่เนาะ
มันก็กินหญ้าได้กินหยังได้
หมอเพิ่นก็ยังบอกอยู่ว่า
แม่น
ร่าเริงอยู่เลยว่า
แต่กินของก็บ่คายเดะล่ะ นอกจากว่าเขา เพราะว่าปกติเขาก็เคยคายลำหญ้าอยู่แล้วแม่นบ่ ลำหญ้ามันแข็ง กินบ่ได้ก็ต้องคายอยู่แล้ว แต่ว่า
เนาะ
เอ่อ หมู่ใบหญ้าใบหยังนี่บ่คาย สับปะรดนี่ก็บ่คาย กินได้
เฮ้เฮ้เฮ้แก้มแก้มอะจุลุลุลุอืม
พู้น กวมพ่อไว้ อุ๊ย
อยากอยากอันพอเพิ่น
อ้อนพ่อตั่ว
อืม
ขี้อ้อนเนาะ มื้อเช้าพี่ พี่เป๊กเขามา อั่น เขามาเอาคะแนน อั่น รางวัล
เปลี่ยนขาครับไม่ใช่เปลี่ยนขา
ฮีโร่เนาะ บัดนี้
มันเปลี่ยนครับ
เขาจับมือก็ดี บัด บัดนี้เขาบ่กอดบ่หอม เป็นฟึดฟัดฟึดฟัด
เออคือเป็นยังไง
อยากให้เขากอดเขาหอมเนาะ
อ๋อโอ้ โอ้โอ้ ไอ้เจ๊เอ๋
อืม
นี่ <laughs> ไม่ใจบ่ได้เด้เพราะว่าเขามีเชือกคันบ่มีเชือกบ่เป็นหยังเด้
<laughs> ซั้นตั่ว จั่งซั้นตั่ว อือฮึ
มันก็มีเชือกขาน่ะอืม
อย่าเล่นนำแม่แหม่มดีดี
อืมอื ม บ่บ่เฮ็ดตัว
อย่าดื้อ
บ่ค่อยเฮ็ดดอก
มาลูกมา
ทำไมคะ
มาดิ
หือ บ่เล่นกับแม่ติหือ บ่เล่นกับแม่นะสาแม่แม่เป่ามือมาเป่ามือมา
มานี่มา กาแฟมานี่ลูก ให้เปลี่ยนขาให้
อ่า เป่ามือมามาเป่าเป่า
อย่ามาพอเปลี่ยนขาให้
เอาเปลี่ยนขาก่อน
ก็ไปเมียมก็ก็อันเขาล้ามออก
พี่แหม่มปอกข้าวหลามให้แหน่ป้อนแหน่
จากเนี่ย จะเปลี่ยนขา
ล่อล่อข้าวหลามล่อไว้
นี่กอดคอแล้ว
อืมแต่ว่าท่านได้เฟียพ่อก็ บ่หนีดอก ต้องให้พ่ออยู่ใต้ท้อง
มันน่ากินแล้วบัดนี้
เอาละโอ้สู้เก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แหม่มปอกอยู่ บ่ต้องยื้อบ่ต้องยื้อแม่แหม่มปอกอยู่ได้กินแท้ละนา
เห็นตอนน้อยๆได้พี่แหม่มมันสิเหมือนไว้เขาสิถอย
อันน้อยๆเทียละน้อยเทียละน้อยถอยอีก
ถอย
มาถอยถอยถอย
ถอยอีก ยับเข้าไปเออเออเอา
ถอยมา
เอา
ไปบ่ได้ไปบ่หอดทางนี้
ถอยถอยถอย
เอาถอยอีกพี่แหม่มยับไปอีกพี่แหม่มยับไปเออ
ถอยถอยอีกมา มามา โทษเด้อขอโทษเด้อ
เอาให้เร็วให้ไวคุณพ่อ
เดี๋ยวก่อน
มีคนรอไว้ให้นะคะ
เฮ้ยเสียง หยบหยบ
กินข้าวหลามแซ่บหลาย
มันหอมกินแล้วก็อืม
อืมอีหลาคนสวย
อืม
อืม
เออเก่งมาก
ได้แล้ว
อืมได้ชื่นใจ
อืมแม่แหม่มได้หอมพร้อม
อืม อืม ที่ว่าติดแต่ยังไง
เบิ่งแหน่บนบนมือไว้ท่าเลยเนาะ พลังข้าวเหนียว
มาเด้อน้องลาแอน สั่งขอล้ำไปอีหลา
<laughs> พลังข้าวเหนียว
มาแล้วขอล้ำมาแล้วเด้อ แม่แม่ทุกท่าน ถ่ายคลิปไปวะ
เมื่อเช้า อันแม่ส้มก็ไหลเช้าอยู่ทาง
แล้วยัง
อันมาบ่ทันตกส่งเลย
เบิ่งอยู่หากบ่กล้าจิ้มเข้าไปเกรงใจ บ่กล้าจิ้มบอกว่ามีขอล้ำมันนะ
ไปมา
ถอยไปก่อนลูกถอยไป
เดี๋ยวถอยก่อน
อ้าว
เอาอีกพี่แหม่ม
เอาลงมา
หมดเลยนะ
จ้า เพราะว่าเขาสิอันนั้น
หมดเลยบัด
ตกใจ
เอาลงมาอันนี้ว่าเอาน้ำกิน
เฮ้ยเครียดแล้วเครียดแล้วบ่ได้กิน
อุ้ย
ใจเย็นๆแม่แหม่มปอกอยู่โอ้ย ได้กินแท้ละ เฮ้ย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 เครียดว่ะ
มามา
โวยวายว่ะ
เอาแม่นั่น
อืมคุณหมอก็มาดูอาการแล้วนะคะแม่แม่ ไม่น่าเป็นห่วงนะคะคุณหมอบอก
อืมแซ่บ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 
ก็ต้องขอบคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงนะคะพรุ่งนี้เช้าจะให้ใส่บาตรนะคะเพราะว่า แม่สมไปอ่าซื้อสังฆทานมาไว้แล้วนะคะแม่แม่ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ
เฮ้ยหลักคนเก่ง
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ แม่สมก็ต้องขออนุญาต จบคลิปนะคะแม่แม่อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
โอ้ยเสียงหยำคือคนเนาะจับ
หรือว่ากดกระดิ่งนะคะกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักของสาวน้อยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
เกี่ยวเสน่ห์ยังมีอยู่ขางหนึ่งอยู่ ฮะ
ทางมันทางมัน
เกี่ยวเสน่ห์ยังเหลืออยู่ตัวเนี่ย
มันเป็นแม่งแล้วก็หลุดออกแล้วก็โป่งออกมาแล้วมันก็สิใหญ่
เกี่ยวเสน่ห์อีหล่าคนสวย อืม
ที่ต้อง
ฟินแห้งกับข้าวเหนียว
ออกมา
ข้าวหลามนี่
แล้วก็งอกมา
นี่เด้อหอมให้เบิ่งเด้อค่ะ
อืม พู้น
หืมหอมให้เบิ่ง
หอมแก้มแล้ว อืม
ไปต้ากระเป๋าแม่แม่มันจะสายจะขาดเลย
มันมัน
อย่าเป็นมิตรนะ <chuckles> ห้ามเป็นมิตรนะ อืม
มันมันเคาะเคาะแล้ว
อืม
อุ้ยทางฝุ่นแล้วละบอก
ไปทางนี้ แล้วก็
นี่น้อยพอดีนี่เรีย
อ
แม่ตะขือ
มขวางทางไว้เลยว่ะ
เห็นของกินอะไร
อืม
เอามัน